การพบความรักหรือการพบคู่แท้ ไม่ใช่คำตอบของความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเราค่ะ ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราสามารถเติมเต็มช่องว่างในหัวใจของเรา และความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราสามารถเยียวยารักษาแผลในใจจากปมในชีวิตของเราได้ด้วยตัวของเราค่ะ คนโสดจำนวนมากคาดหวังว่าถ้าเขาได้พบความรัก เขาจะพบความสุขที่แท้จริงในชีวิต และคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ทุกข์ก็คาดหวังว่าถ้าเขาได้พบคู่แท้ เขาจะมีความสุขตลอดไป การคาดหวังนี้จะนำความทุกข์มาให้ค่ะ เพราะในชีวิตจริง ทุกคนมีปมชีวิต มีความทุกข์เหมือนกับเรา เราไม่สามารถคาดหวังให้คนที่มีความทุกข์เหมือนกับเราทำหน้าที่เยียวยาแผลในใจให้กับเราได้ การคาดหวังนี้จะนำไปสู่ความทุกข์ และบางครั้งอาจเพิ่มบาดแผลให้กับหัวใจของเราค่ะ เราคือคนเดียวที่สามารถสร้างความสุขที่แท้จริงให้กับตัวเราได้ โดยการเริ่มต้นกลับมารักตัวเอง เมื่อเรารักตัวเองเป็น เราจะพบความสุขที่แท้จริงค่ะ